สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาตามหาชะโดถ่าน EP ที่ 6 อีกแล้วครับ ที่บ้านแพ้ววันนี้มากับไต่ชนคนเดิม ไม่ได้มานานแล้วบ้านแพ้ว ไต่ชนว่าช่วงนี้ปลากัดดีครับแต่ลมแรงน้ำเป็นคลื่นเลยไม่รู้จะตี skipping ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า มันเข้าหน้าหนาวแล้วอะลมมันแรงนี่วันนี้พานี่น้องครับยังไม่เคยโดนชะโดไม่เคยตี skipping ด้วยครั้งแรก skipping บนเรือ จะพามาโดนครับแต่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ
ครับ
เป็นไงวันนี้ฝึกซ้อมมาเยอะไหม
หลายวันอยู่พี่ มันต้องได้ละ มันต้องเอาให้ได้
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ มาแล้วครับไต่ของเราไม่ได้เจอกันนาน
เฮ้ยเอาละ
มา มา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 
เดี๋ยวพาไปเล่นกับข้างในหลบไปนี่
ฟังก่อนรู้เจ้าของก่อน บานเลยหมายก็สวยตีก็ดี เหยื่อก็ตีเดอก็ดังเอา นั่นไง
นี่ไง
โอ้โห
อ้าวดู อยู่ไหม
ชะโดน้อยอีกแล้ว โอ้โหอุ้ย
วัดหลุดด้วย
ปลาอุ้ย ถ้าวันนี้ไม่โดนก็ต้องแก้มือ
มาอีกรอบนะ
เล็กมันเล็ก
บอกแล้วปลามันเยอะคน ระวังขาพี่
มอสระวังเข่าด้วย ให้บอกระวังขวาเอ้ย แม่งบอกระวังขาแล้วแม่งลุยเขาต้นไม้ <laughs> ขอหอยเชอรี่เต็มกูไปหมด
ไอ้จอนข้างหน้าซ้ายมี
ไม่เห็นท้องมันขาวๆพี่ไม่แน่ใจว่าแต่มันสก
แต่เงี้ยแต่ตอนแรกผมคิดว่า ถ้าไม่มีซ้ายผม ไม่โดน
ไม่โดนเยอะ อยู่ว่ามอสไม่โดน
อยู่แล้ว
โอ้ยรุด ให้มอสตีคนเดียวเลย
จริงเหรอพี่
เออ
มอสกดเกทับ8 โลอยู่ไม่ได้เลยนะ
แล้วตีใหม่ลุกขึ้นมาตีใหม่
โอ้นี่ไง
เรียบร้อย
ไอ้ชอน
ไอ้คือโด
อ๋อ
โอ้ยตัว
ไอ้ช่อไอ้โดเล็ก
ไปดู
โอ้โห
แล้วผมติดด้วยนะ
แล้วผมรอดแล้วครับเนี่ย รอดแล้วครับ ครับเจอรี่ 4.0 ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนเจอรี่ 4.0 ครับ อย่างนี้ตัวเบ็ดที่แถมมาในซองนะนี่เอาอยู่เลยนี่ไซส์นี้ยังเอาอยู่เลยคิดดูดิ คมกริบ ไปเอ้ย ไม่ไปเหรอจะไปด้วยกันเนี่ย ไปครับ รอดแล้ว นับไหมเนี่ย ต้องนับนะ
นะครับ
ไม่รับแล้วพี่โดนตรงนี้นี่หว่า
นี่ไง ไม่กลัว จริงเหรอประมาณโลกว่าได้
มันติดกิ่งไม้ไง มากันเลยครับไต่ชนมีให้ลุ้นตลอดครับ
และให้ไปจริงๆนี่ ไตผมยังพายอยู่เลย เดี๋ยวต้องพายกลับบ้านอีก3 กิโลนะ
สบาย
สบายมือแล้ววันเนี้ย บอกเลย
มีลุ้นว่าจะได้ปลาไหมมีลุ้นว่าเรือจะเยอะไหมมีลุ้นว่าลมจะแรงไหมยังมีลุ้นว่าน้ำมันจะหมดไหมอีก
เลิกครับเลิก
<laughs> เลิกครับเลิกครับใครจะมาไต่ชนก็บันเทิงแน่นอนครับ มาได้เลย
เตือนกันหน่อย
ผมแนะนำอย่างก็เตือนเรื่องน้ำมันหน่อยนะครับ